สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะช่วงนี้ป้าก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคนทำแต่งาน วันนี้นะคะอยู่บ้านนะคะก็เลยจะมาลองวิธีหุงข้าวเหนียวนะคะในหม้อหุงข้าว เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าได้ผลจริงอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะคะ ข้าวตรงนี้นะคะข้าวสารข้าวเหนียวเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าไม่ต้องแช่ด้วยค่ะทุกคน อันนี้สูตรนี้หลานสาวบอกมานะคะ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวจะล้างน้ำหนึ่งน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำก่อน เอาละค่ะก็น้ำเดียวเนาะ ก็จะล้างเทน้ำออกก่อน น้ำเดียวพอแล้วก็เติมน้ำเลย บอกว่า แค่ครึ่งข้อนิ้วนะคะ จากระดับ จากระดับข้าวเหนียวอ่ะ อันนี้คือลองดูป้าไม่เคยทำเลยแม้แต่ครั้งเดียว ได้สูตรมานานมากละ อันนี้ก็ยังเยอะอยู่เนาะ จะได้ผลจริงหรือเปล่านะ อยากรู้เหมือนกันอยากลองมาตั้งนานละ โอเคนี่ก็คือได้น้ำครึ่งข้อนิ้วนะคะ ครึ่งข้อนิ้วแรกแล้วทุกคน ใส่กลับหม้อหุงข้าวปิดฝา อ่าแล้วก็มากดเลย แล้วก็รอดูอย่างเดียว คราวนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ จับเวลาเลย ตอนนี้เก้าโมงเก้านาทีนะคะ เลขดีซะด้วย ดูซิว่าจะสุกกี่โมงนะคะ แล้วจะออกมาเป็นยังไง ช่วงระหว่างที่รอข้าวเหนียวนะคะ ป้าก็พามาชมเนี่ยค่ะ ต้นไม้มงคลนะคะ ต้นอะโกมินา อะโกนีมานะทุกคน มีดอกด้วยนะ สีสวยมากเลยอะ ตั้งแต่ปลูกเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากเลย สีสวยสวยดูทุกวันเลยอะแล้วก็พาออกมาดูหลังบ้านนะคะ ในกระถางในในแปลงผัก แปลงผักเล็กๆไม่ใช่กระถาง แปลงผักเล็กๆเนี่ย ป้าลงกระเทียมไว้นะคะ ลงได้นิดเดียวค่ะ เพราะว่าพื้นที่ไม่เยอะ ไม่ค่อยมีเวลาทำสวนเลย หญ้าก็ยังไม่ได้ ถอนนะคะ เพราะว่า อากาศหนาวอยู่เลย ส่วนต้นนี้มะขามป้อมฝรั่งนะคะ ต้นนี้จะสีเขียวทุกคน แตกใบ เล็กๆแล้ว แต่ต้นนี้เนี่ย ยังไม่แตกใบเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นสีแดง ยังไม่ออกเลย นี่แล้วก็ดูดอกไม้สวยๆหรือดูใบไม้ผลิ สีม่วงนี่สวยดีเนาะ ตรงกลางมันสีส้มสีเหลือง สวยดีอะ มุมข้างรั้วตรงนี้ยิ่งสวยเลย ดีดแล้วจ้า โดยใช้เวลาไป จากเก้าใช่ไหม เมื่อกี้เก้าโมงเก้านาที ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบสาม นะคะ ก็สิบแปดนาทีใช่ไหมทุกคน เขาบอกว่าพอสุกแล้วเนี่ย พอหม้อหุงข้าวมันดีดอ่ะ ก็ให้ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งก่อน สีสวยอยู่นะ เดี๋ยวเรารอไว้ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ครึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยค่ะ หลังจากที่ข้าวสุกนะคะ แล้วปล่อยทิ้งไว้ในหม้อหุงข้าวนะทุกคน เรามาดูกัน ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง ข้าวเหนียว นี่เลยนะคะ จะออกมาหน้าตายังไงเนี่ย สวยอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะลองชิมดู เดี๋ยวปั้นให้ดูก่อน อุ้ยนิ่มมากเลย เออ ข้าวนิ่ม เดี๋ยวลองชิมก่อน อือหือ ข้าวนิ่มอ่ะ แล้วก็เหนียวดีอยู่นะ แล้วก็สวยด้วยอ่ะ โอ้ ลองทำกันดูนะคะทุกคน ง่ายมากเลย นี่ครั้งแรกเลยนะที่ป้าทำเนี่ย จริงๆได้ยินมานานแล้วแหละ แต่บางคนก็บอกไม่ใช่ ไม่จริง เออ แล้วก็ เลยมีเวลาวันนี้ อยากมาลอง ข้าวเม็ดสวยผ่านเลยทุกคน อีกสักนิดหนึ่งดิ นิ่มจริงๆนะคะเนี่ย นิ่มแล้วก็เหนียวดีด้วยอ่ะ รู้งี้ทำตั้งนานละ ดูสิ อืม ลองไปทำกันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ป้าไปก่อน ไปหากับข้าวกินก่อนนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใน Raq SK Channel ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวยมาก